สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิคในเรื่องการเปลี่ยนฉากวัตถุนะฮะในเรื่องของพวกเสื้อผ้าหรือสีวัตถุต่างๆ โดยการใช้โปรแกรม Kinemaster นะฮะซึ่งไม่ยากครับ เดี๋ยวมาดูกันจากในตัวอย่างของคลิปเมื่อสักครู่นะครับ เริ่มต้นก็คือว่านะครับเราก็ต้องไปหาคลิปนะที่เราทำการถ่ายทำมาก่อนแนะนำอย่างนี้นะครับว่านะในตัวของคลิปเนี่ยนะฮะ เรื่องของสีของเสื้อหรือว่าวัตถุเนี่ยจริงๆแล้วสีไหนก็ได้นะแต่บังเอิญเนี่ยมันจะมีอยู่2สีคือสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยจะเป็น2สีที่ค่อนข้างที่จะกัดสีได้ง่ายกว่านะเนื่องจาก2สีเนี่ยเป็นสีที่ไม่ได้อยู่บนร่างกายของคน เมื่อเราทำการกัด2สีนี้แล้วเนี่ยจากเสื้อผ้าหรือจากลักษณะ texture ของวัตถุเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้ส่วนอื่นๆนะครับ มันไม่ถูกกัดไปด้วยนะฮะแนะนำว่าถ้าเป็น เคสแบบนี้นะขอให้เป็นสีเขียวกับสีฟ้าไว้ก่อนนะ เริ่มนะครับ ผมก็เริ่มต้นเลยนะครับ โดยการไปที่ Kinemaster นะครับ แล้วก็ไปที่ สร้างใหม่นะสร้างใหม่ นะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะเราก็นะครับจะใช้นะฮะสัดส่วนที่9:16นะ9:16 เป็นการแสดงผลแนวตั้งเนาะนะแล้วกดต่อไป นะครับ และหลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปที่ Media นะฮะจิ้มไปที่ Media แล้วเราก็ไปที่คลิป ที่เรามีการถ่ายไว้นะครับอันนี้คือคลิปที่มีการถ่ายทำเอาไว้นะฮะก็ใช้ลูกสาวผมเนี่ยนะครับ ทำการเสกนะฮะแต่ละครั้งเนี่ยเวลาเขาเสกไปปุ๊บเนี่ยนะฮะเสื้อเขาก็จะทำการเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะฮะในลักษณะแบบนี้นะครับ เราอาจจะทำการดีไซน์นะฮะ action หรือ acting รูปแบบอื่นๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำตามนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับจากใน media หลักเนี่ยนะครับเมื่อเราทำการโหลดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องทำการคัดลอกนะฮะหลักการคือต้องทำการคัดลอกเจ้าตัวคลิปตัวนี้ออกมา อีกอันหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปที่มุมบนทางด้านซ้ายมือนะฮะจะมีจุด3จุดเนาะนะครับเราเลือกคำสั่งที่ชื่อว่าคัดลอกเป็น layer นะฮะ คัดลอกเป็น layer ปึ้งนะฮะก็จะกลายเป็น2 layer แล้วนะครับตอนนี้เป็น2 layer คราวนี้เนี่ยเมื่อเราจิ้มดูที่ layer ล่างที่เป็นสำเนาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า layer ที่มันทำการคัดลอกมาเนี่ยมันจะไม่เต็มเห็นไหมฮะมันจะไม่ฟิตพอดีกับไอตัวคลิปตัวเดิมที่อยู่ข้างหลัง วิธีการก็คือว่าให้เรามาที่แถวที่3นะครับ ทางด้านขวามือสุดนะฮะชื่อว่า แบ่งหน้าจอนะฮะจิ้มเข้าไปแล้วก็เลือกแถวบนตัวขวามือนะฮะชื่อว่า full screen นะฮะก็จะเห็นว่าตอนนี้ ก็จะได้คลิปที่เต็มนะฮะเป็น full screen กดเครื่องหมายถูกออกมานะครับจะได้คลิปที่เต็มละนะครับ คราวนี้เนี่ยหลังจากนั้นนะครับเราจะเริ่มทำงานกันกับ คลิปที่อยู่ด้านบนนะฮะ layer ที่อยู่ด้านบนนะฮะ ก็คือมีเดียหลักนั่นแหละ โดยเราจะทำการแบ่งคลิปเหล่านี้นะฮะออกเป็นท่อนๆเพื่อที่จะ ใช้ในการเปลี่ยนสีของวัตถุนะฮะในที่นี้คือท่อนแรกเนี่ยก็คือเป็นจังหวะที่ เด็กน้อยนะฮะทำการสับ คาถาลงมาปึ้งนะครับ ลงมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยในจังหวะนี้นี่แหละครับนะผมก็จะให้เขาเปลี่ยนสีเสื้อนะเป็นอีกสีหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำการเลือก playhead หรือหัวอ่านนะฮะ ขยับมาถึงตำแหน่งตรงนี้นะฮะเมื่อสุดแขนปั๊บเนี่ยเราจิ้มเข้าไปนะครับที่มีเดียหลักนะให้เกิดเป็น ขอบสีเหลืองอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เลือกที่กรรไกรฮะนะก็เลือกที่ตัวที่ชื่อว่าแยกที่หัวอ่านกดเครื่องหมายถูกข้างบนครับมุมบนขวา แล้วเราก็ไปต่อนะฮะแล้วก็สไลด์ต่อไป ตอนนี้ เราให้สีเสื้อเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็แล้วแต่เราแล้วนะฮะ แล้วเราก็ไปต่อนะฮะเลื่อนไป จังหวะที่สับลงมาปึ้งถึงตรงนี้เราก็ให้เสื้อของสาวน้อยคนนี้นะครับเปลี่ยนไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาที่ มีเดียหลักนะฮะจิ้มเข้าไปที่กรรไกรเลือกที่แยกที่หัวอ่านแล้วก็กดเครื่องหมายถูกมุมบนขวานะฮะ แล้วก็ไปต่อนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน สับลงมาตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไปที่กรรไกร นะแยกที่หัวอ่านแล้วก็กดเครื่องหมายถูกครับ แล้วก็ไปต่อนะฮะจังหวะที่ต้องสับมือต่อนะฮะ ก็สไลด์ไปสไลด์คลิปไปนะฮะ แล้วลองดูจังหวะนะฮะ ก็ เสกตึ้งเวลาลงมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสุดแขนปั๊บแล้วก็จิ้มเข้าไปที่มีเดียหลักนะครับเลือกที่ ตัดแยกนะครับ คือกรรไกรเนาะแล้วก็เลือกที่แยกที่หัวอ่าน นะจิ้มแล้วกดเครื่องหมายถูกครับ แล้วก็ไปต่อนะฮะ สับแขนอีกครั้งหนึ่ง ก็มาที่ตำแหน่งนี้นะไปที่กรรไกรแยกที่หัวอ่านแล้วก็กดเครื่องหมายถูก นะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับ สับอีกที่ ก็กลับมาที่เหมือนเดิมนะฮะกรรไกรแยกที่หัวอ่าน นะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูก แล้วก็ช็อตสุดท้ายนะครับ ก็ดูจากจังหวะแขนนะฮะ สุดแขนปุ๊บนะสับลงก็เหมือนเดิมครับไปที่กรรไกร แยกที่หัวอ่านแล้วกดเครื่องหมายถูก โอเคครับแล้วก็เพลย์จนจบคลิป คราวนี้เนี่ยถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะมีคลิปที่ถูกตัดแบ่งออกเป็นทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8ก็จะมีทั้งหมดเป็น8คลิปหรือ8ท่อนนั่นเองซึ่งหมายความว่าอย่างน้อยเนี่ยจะต้องมีประมาณ8สีแล้วฮะที่เราต้องมีการเปลี่ยนสีกัน แต่ที่นี้เนี่ยผมอาจจะอย่างนี้ครับ ท่อนที่1เนี่ยผมอาจจะให้เป็นสีเดิมก็คือสีฟ้าเนาะ แล้วก็เปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีไปในตามแต่ละท่อนนะไล่ไปเรื่อยๆนะฮะจนสุดท้ายมาที่ท่อนที่8เนี่ยก็จะกลับมาที่สีเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีสีที่ต้องเปลี่ยนอยู่ทั้งหมดถึง6สีด้วยกัน ถึง6สีด้วยกันนะฮะโอเคนะ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยนะฮะมาที่ตำแหน่งของ layer ที่อยู่ด้านล่างบ้างนะฮะ layer ที่อยู่ด้านล่างบ้างนะครับ แล้วก็จิ้มเลยนะครับ layer ที่อยู่ด้านล่าง จิ้มเข้าไป นะครับให้ Active นะก็จะขึ้นเป็นลักษณะของ เส้นสีเหลืองอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการกัดสีนะเฉพาะตัวของเสื้อผ้าที่เราต้องการที่จะให้มีการเปลี่ยนสีในที่นี้คือเป็น เสื้อสีฟ้านะฮะ ของนางแบบของเรานะฮะแล้วก็จิ้มเข้าไปแล้วเราก็ใช้เทคนิคที่เรียกว่า chroma key ครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับจิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่แถวที่ประมาณ 1 2 3 4 5 แถวที่ 5 ตัวกลางนะครับที่เป็นรูปคนนะฮะ รูปคนสีดำแล้วก็มีฉากหลังสีขาวเนี่ยชื่อว่า chroma key นะฮะแล้วก็จิ้มเข้าไปนะฮะ จิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็เราต้องเปิดมันก่อนนะฮะเปิดขึ้นมานะฮะเปิดขึ้นมาให้มัน active อย่างนี้แล้วสีที่ต้องการกัดคือสีอะไรนะฮะเราก็ต้องดูด้วยนะครับในที่นี้คือสีหลักเนี่ยมันเป็นสี อื่นที่ไม่ใช่สีฟ้าแล้วเพราะงั้นเถอะของผมเป็นสีส้มด้วยซ้ำไป ผมต้องจิ้มที่สีหลัก นะจิ้มที่สีหลักแล้วผมก็หาสีที่ต้องการจะทำการกัดในที่นี้คือสีฟ้า คือต้องหาสีที่มันตรงกับสีของวัตถุที่ต้องการเปลี่ยนสีฮะในที่นี้คือเสื้อของผมมันเป็นสีฟ้านะถ้าเป็นสีอื่นก็เอาตามนั้นเลยนะฮะนะจิ้มสีฟ้าแล้วกดเครื่องหมายถูกที่มุมบนขวานะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ก็หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำต่อนะฮะโดยการที่จะเลือกคำสั่งที่ชื่อว่าแสดง mask นะฮะแสดง mask เนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งที่ แถวเดียวกันกับสีหลักนี่แหละครับแต่อยู่ทางขวามือนะฮะนะแล้วก็จิ้มเข้าไปตรงแสดง mask นะครับจิ้มเข้าไปตรงนี้ครับสำคัญ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการที่เราจะ คือ make sure ได้เลยนะครับว่าเป็นการกัดสีที่ 100% แน่นอน นั่นหมายความว่าตรง object ที่เราต้องการจะทำการเปลี่ยนสีเนี่ยนะตรงนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะจะต้องเป็นสีดำสนิทเลย และพื้นที่ส่วนอื่นๆเนี่ยที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะจะต้องเป็นออกเป็นโทนสีขาวนะเพราะงั้นเนี่ย พื้นที่ที่เราต้องการกัดในที่นี้ก็คือตัวของชุดของนางแบบของเราถูกไหมฮะ มันก็จะเป็นสีดำโอเคละแต่เราก็จะเห็นว่ามันมี ผมที่เป็นสีดำตรงนั้นโผล่มาด้วยนะฮะซึ่งถ้า เราไม่ไล่ตรงนั้นให้มันออกไปเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเวลาเรากัดปุ๊บเนี่ยสีของผมก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ซึ่งเราไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น นะครับเราก็เริ่มเลยนะครับ เราก็อาจต้องทำการสไลด์ตรงนี้ครับ หาค่าของความสีดำที่มันดำ contrast มากๆ แล้วก็ไม่ให้ไปกระทบกับผมนะฮะ เนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่นไม่มีสูตรสำเร็จนะฮะเราอาจต้องไล่สไลด์2ตัวเนี่ยครับลองดูนะฮะ อันนี้ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ผมโอเคแล้วนะนั่นหมายความว่าตอนนี้เห็นว่าผมเนี่ยจะเริ่มหายไปแล้วเห็นไหมฮะมันจะมีแต่เฉพาะสีดำอยู่ตรงตัวของ ตัว texture ที่เป็นชุด ของนางแบบเรา เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นการตีความแล้วล่ะว่าเดี๋ยวจะให้โปรแกรมเนี่ยทำการเปลี่ยนสีเฉพาะพื้นที่สีดำเท่านั้นนะส่วนสีอื่นที่เป็นสีขาวเนี่ยจะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเรากดเครื่องหมายถูกนะฮะที่มุมบนขวา นะฮะกดเครื่องหมายถูกเข้าไป คราวนี้เนี่ยยังไม่มีผลอะไรนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองทำการเปลี่ยนสี นะฮะที่ตัวคลิป ท่อนนี้เลยนะฮะเนี่ยฮะ ท่อนนี้นะฮะเราก็จิ้มเข้าไปที่มีเดียหลักนะครับมีเดียหลักแล้วเราก็มาเลือกที่ แถวที่3ตัวกลางนะฮะชื่อว่าตัวกรองเนาะ ตัวกรองนะแล้วก็เลือกที่สีพื้นฐานก็ได้ครับแล้วลองดูครับว่าเราจะทำการเปลี่ยนสีเสื้อเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมครับตอนนี้ก็จะเห็นว่าตอนนี้เสื้อมันเปลี่ยนสีแล้วนะฮะ เราอยากให้เขาเปลี่ยนเป็นสีอะไรแล้วก็จิ้มเลือกไล่ดูได้หมดเลยนะครับสมมติว่าเป็นสีม่วงตัวนี้ก็มีการลดความเข้มความจางของสีได้จากสไลด์ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จิ้มกดเครื่องหมายถูกมุมบนขวาไปถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราทำการ play เราจะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ เปลี่ยนแล้วนะฮะเป็นสีม่วง อันนี้กลับมาเป็นสีฟ้าซึ่งเราต้องการจะให้เป็นสีอื่นต่อแล้วก็จิ้มไปนะฮะที่ตรงท่อนนี้ที่เราทำการตัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ไปที่ตัวกรองนะสีพื้นฐานเหมือนเดิมนะฮะก็ไล่หาสีที่เราอยากให้เปลี่ยน เช่นเป็นสีแดงหรือเป็นสีน้ำเงินก็ได้เช่นนี้อาจจะเป็นสีแดงบ้าง นะครับหรือเป็นสีน้ำเงินก็ลองดูนะครับแล้วก็กดเครื่องหมายถูกผมอาจจะเป็นแดงแต่แดงจางๆนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ไปต่อ สีฟ้าก็ขอเปลี่ยนครับตัวกรองพื้นฐาน พยายามหาสีที่ไม่ซ้ำนะฮะ ก็ขอเป็นเขียวบ้างแล้วกัน นะครับ แล้วก็ไปต่อ ท่อนนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะจิ้มเข้าไป Active ไปที่ตัวกรองพื้นฐานเปลี่ยนสี ขอเป็นเหลืองบ้างนะครับจิ้มปึ้งนะฮะตัวกรอง พื้นฐานแล้วก็ไล่สีที่เราชอบครับอยากได้สีอะไร ก็เป็นเขียว แน่ใจมีสีซ้ำบ้างหรือเปล่าผมขอไล่ดูนะฮะเริ่มจากฟ้านะครับมาม่วงมาแดง ไปที่ออกเป็นโทน คำคลามมาเหลืองนะแล้วก็ไปที่เขียวสะท้อนแสง นะฮะแล้วกลับไปขอเป็นน้ำเงินบ้างแล้วกันนะฮะ น้ำเงิน โอเคแล้วก็กลับมาฟ้าอีกรอบ โอเคนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีชมพูเลยเนาะผมขอเปลี่ยนเป็นสีชมพูบ้างแล้วกันนะฮะหวานๆนิดนึงเนาะ ชมพู ผมขอเป็นชมพูบ้างแล้วกันนะฮะจะได้มีโทนหวานบ้างก็เริ่มจาก ม่วง ฟ้านะครับมาม่วง มาชมพู เขียวขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึงนะฮะ ขอเป็นเขียวอ่อนๆดีกว่านะฮะ เหลือง แล้วก็สีสะท้อนแสงเลยนะแล้วกลับมาที่ น้ำเงิน นะครับแล้วก็กลับมาที่ฟ้าอีกทีอะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำเงินก็ถ้ามันเข้มไปก็ทำจางได้นะฮะ อย่างเงี้ยครับ เขียวสะท้อนแสงก็เช่นเดียวกันนะฮะเราก็ทำจางได้โดยการเลือกตรง slider bar ที่เป็น 100% นะให้จางลงก็ได้ สีจะได้ไม่จ้าจนเกินไป นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็กลับมาที่ น้ำเงินครามนะฮะแล้วก็กลับมาที่ฟ้าอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวลอง play ดูนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีครับ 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 นะแบบเริ่มเหนื่อยแล้วนะฮะ <laughs> ยกมือหลายรอบโอเคครับเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้สีตามนี้เลยนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะเราก็อาจจะทำการใส่เพลงใส่อะไรเข้าไปเนาะใส่เพลงเข้าไป นะใส่เพลงแล้วก็ไปที่ นะฮะเสียงนะครับเราก็ไปที่เสียงนะฮะที่เป็นตัวโน้ตทางด้านขวามือของจอนะครับ แล้วเราก็เลือกนะเสียงเพลงนะก็เลือกเพลง นะกดเครื่องหมายบวก แล้วก็กดเครื่องหมายถูกมุมบนขวา นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะฮะจะได้เป็นแบบนี้เลยเอาละครับคราวนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะเราก็อาจจะทำการใส่ เอฟเฟกต์อย่างอื่นเข้าไปเพิ่มเช่นสติกเกอร์ยกตัวอย่างอย่างเช่นจังหวะที่มีการเปลี่ยนสีเนี่ยเราอาจจะใช้สติกเกอร์เข้ามาช่วยนะเช่นช่วงมีการตัดระหว่าง transition พวกนี้ครับ เราก็อาจจะใช้สติกเกอร์เข้ามาช่วยเช่นไปที่ตรง layer เนาะ แล้วเลือกที่สติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์แล้วเราก็ ไปหาสติกเกอร์แอนิเมชันน้ำกระเด็นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ลองหาสติกเกอร์ดูนะฮะแล้วแต่แล้วก็ไปโหลดเพิ่มได้จากร้านค้าเหมือนเดิมนะฮะตรงนี้นะฮะแล้วก็โหลดสติกเกอร์เพิ่มได้ นะว่าอยากได้สติกเกอร์แบบไหนยังไงเนาะ นะครับก็หลักการคล้ายๆกับตอนที่เราทำการโหลดเพลงเหมือนกัน นะฮะในที่นี้ผมก็เลือกสติกเกอร์ที่เป็นแอนิเมชันน้ำกระเด็นแล้วกันแล้วผมเลือกตัวนี้ ผมเลือกตัวนี้แล้วผมกดเครื่องหมายถูกที่มุมบนขวานะฮะแล้ว reaction ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปึ้ง ซึ่งเดี๋ยวต้องจัดให้มันพอดีกันนิดนึงนะฮะ อาจจะดูความสัมพันธ์ของการสับปึ้ง นะเมื่อมัน มี react อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ อย่างเงี้ยครับ ปึ้งเห็นไหมฮะก็จะเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับ เนี่ยแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยกับทุกอันที่มีการเปลี่ยนสีของเสื้อผ้าหรือว่าวัตถุนะฮะเป็นลูกเล่น แล้วก็ Copy เลยครับอันที่1นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ทำต่อโดยการเลือกที่ตรงสติกเกอร์นะครับที่ layer นี้โดยการจิ้มให้เป็นตัวเส้นขอบสีเหลืองนะฮะแล้วก็ไปที่มุมบนซ้ายที่เป็นจุด3จุดนะครับเลือกที่คัดลอก คัดลอกนะฮะก็จะเห็นว่าก็จะมี layer ใหม่โผล่ขึ้นมาเห็นไหมฮะ แล้วก็ จิ้มค้างนะแล้วก็เลื่อนมา วางตรงช่วงรอยต่อฮะรอยต่อระหว่างคลิป ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่มุมบนซ้ายอีกทีนะฮะมุมบนซ้ายไปที่จุด3จุดนะเลือกที่คัดลอก นะครับก็จะได้มาอีกอันหนึ่งนะฮะแล้วก็ นิ้วจิ้มค้างนะฮะแล้วก็ลากมาวางตรงรอยต่อ ระหว่างคลิป เห็นไหมฮะก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะคัดลอก จิ้มค้างวางตรงรอยต่อระหว่างคลิป จุด3จุดมุมบนซ้าย คัดลอก จิ้มค้างวางที่รอยต่อระหว่างคลิป นะฮะ จิ้มเข้าไปตรงสติกเกอร์จุด3จุดมุมบนซ้ายคัดลอก นะมาปุ๊บก็จิ้มค้างแล้วก็วางที่รอยต่อระหว่างคลิป รอยต่อระหว่างคลิปแต่ละคลิปก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ลองดูนะฮะเราก็ลองเอานิ้วสไลด์นะไปที่หัวคลิปแล้วลองกด play ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ render นะเพื่อเอาไปใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเทคนิคเรื่องการเปลี่ยนสีของวัตถุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าวัตถุรูปแบบอื่นๆก็แล้วแต่นะแนะนำว่าควรจะใช้เป็น เริ่มต้นจากสีฟ้าหรือสีเขียวก่อน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการอัปเดตคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป วันนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีครับ